ครับเรียน ดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอนแก่น และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะผมนายไพศาลจิตมัย นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ดในนามประธานคณะกรรมการจัดงานหาดทราย ของ ครอบครัวประจำปี 2557 และประชาชนชาวตำบลบ้านเป็ดทุกคนนะ ขอขอบคุณ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ผมขอกล่าวรายงานถึงความเป็น มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ดังนี้ จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดศูนย์กลางของการคมนาคม ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เป็นจังหวัดสำคัญบนเส้นทางระเบียบเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกและกำลังมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างมาก ในแต่ละปีจะมีนักธุรกิจและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศเดินทางเข้ามาในจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนมาก เพื่อรองรับผู้มาเยือนเมืองขอนแก่นเทศบาลตำบลบ้านเป็ดจึงจัดสร้าง หาดทรายใจกลางเมืองแห่งแรกของภาคอีสาน ที่บึงหนองโคตร ขึ้นเป็น และพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้เป็นสวนสาธารณะที่สมบูรณ์โดยเน้นให้เป็นพื้นที่สีเขียว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่าน ได้กรุณากล่าวเปิดงานหาดทรายของ ครอบครัวประจำปี 2557 เชิญครับ
ครับวันนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งอยากกราบเรียนว่านะครับ วันนี้นะครับจังหวัดขอนแก่นเราถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยว และก็มีสถานพักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่งก็คือ หาดทรายเทียมแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นหาดทรายของครอบครัวหรือ Family Fun on the Beach นะครับชื่อของงานซึ่งก็ถือว่า หาดทรายแห่งนี้เป็นของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นของพี่น้องชาวตำบลบ้านเป็ดนะครับผมอยากกราบเรียนว่าเราจะต้องอนุรักษ์รักษาไว้ให้ช่วยกันรักษาให้หาดทรายแห่งนี้มีความขาวมีความสะอาดไม่มีสิ่งปฏิกูลไม่มีขยะนะครับเราต้องช่วยกันรักษาเก็บกวาดให้สวยงามลำพังแต่เราจะไปอาศัยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลมาทำก็คงจะลำบากต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับผมอยากเรียนว่า ต่อไปเราจะต้องประชาสัมพันธ์นะครับให้คนมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นของเราให้มากมายหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเราสนับสนุนร่วมมือก็ยินดีนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอเปิดนะครับหาดทรายเทียมนะครับหาดทรายของครอบครัวของเรานะครับหรือ Family Fun on the Beach ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ